สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสครับ มาหาเลาะเสียบเบ็ด เบ็ดคันจัก 10 กว่าหลังนี่แหละครับ กำลังเริ่มเสียบ กำลังเริ่มปักเบ็ด จักสิได้บ่ได้นะครับ เหยื่อขี้กระเดียน สิเสียบไปนำคลองนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ เอ้ย ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้อง โทรมาเอิ้นกันแหละ ไปเอาของให้แหน่ว่าซั่น เว้ย สิได้กู้แล้วครับบัดนี้ <laughs> ยังบ่ทันได้เลี้ยวซ้ำบอกกันแหละ เออ เอา โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย เฮ้ย ได้ปลากระแยงครับ ขนาดใส่เบ็ดเพิ่งเลี้ยวได้นี่ เออ คือบ่เนาะ เอา เอาแล้วครับ มีลุ้น มีลุ้น ไปอย่างโน้นนี่ โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ ปลาตอง วันนี้ ปลาตองใหญ่ครับ เสียดายเวลาเด้อวะ เวลาหลายกว่านี้มึงเด้อวะครับ น่าโทรมาเอิ้นกันเลย